อู้ย พี่น้อง นั่นแหละจ้า ยัดใส่ปลาร้าบองจ้า อู้ย พี่น้อง นั่นแหละจ้า แซ่บจ้า อยู่กรุงเทพฯ นะพี่น้อง เสียงดังนิดหน่อยจ้า แซ่บคัก หอมๆ จ้ะ เอ้า ไม่เก็บแล้วว่าเข้ามา
จ้ะ ขอบคุณจ้า
บ่ถ่ายเลยจ้า ก็นั่นแหละจ้า บ่ถ่ายภาพ มันนิ่ง บอกไม่เก็บจ้า แล้วบ่เข้ามา โอ้ แซ่บพี่น้อง จับกล้องมาให้กินจ้า เขาแจ่วปลาแดกกะสุดเท่านั้นแหละนะจ้าพี่น้อง เอา แซ่บบ่
จ้ะ แซ่บจ้ะ
ฮ้อนๆ แล้วจ้า อร่อยจ้า เอาแม่
ขอบคุณจ้า
ก็อยู่นี่แหละจ้าพี่น้อง แล้วบ่เข้ากล้อง ก็นุ่งชุดนอนจ้ะ น่าอยู่ในบ้านจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีน้องเพื่อนจ้า
บายก่อนพี่น้อง ที่จังหวัดเสียบ เฮ็ดบ่แม่
บ่จ้ะ ทัดหน้าเตาเบิดเลยพี่น้อง
กินแน่นอนนะจ้ามันแซ่บ
อยากแบบเดียวจ้ะ
เอาจะปั่นก่อนจ้า พออิ่มนะจ้าพี่น้อง
ปลาไม่จ้ามันจะ
ปลากระเซียว แซ่บนัวๆเลยเนาะแม่
จ้า กินจิตใจอ่ะ
กรอบ
ให้ดูคนจ้ะ กินน้ำก่อนจ้ะ
ใจเย็นแล้ว
แย่งมาพี่น้อง ถ่ายกินได้ป่ะจ้ะโอ้ยเลี้ยงเหรอจ้ะ เลี้ยง ไปเลี้ยงเนาะ จ้ะย่าไปเอาใหม่มาเคี่ยวกัน
อันนี้มาเคลียร์ ย่างกินนอนๆจากมันแซ่บ
ดีใจแล้วหมดไป ปั้นหนึงแล้วมันใจ
จ้ะ ถ่ายไปพี่น้อง เรื่องมาจ้ะ
ก็แซ่บเนาะ บายบกมันหอด รักใหม่จ้ะ
จ้ะ
ถ่ากินก่อนจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญได้จ้าพี่น้องจ้ากด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ให้ ช่องของแม่เพ็ญ ได้เดิน ก้าวต่อไป จ้าพี่น้อง
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
ยังบ่ได้ผ่านอยู่ดอกจ้าชั่วโมงกำลังไหลชั่วโมงผู้ติดตามก็ผ่านแล้วเนาะขอขอบคุณพี่น้อง ที่ให้กำลังใจสนับสนุน ติดตาม เบิ่งคลิปให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวว่านี่บ่แม่นว่าตั้งใจสิเฮ็ดคลิปเด้พี่น้องนี่เป็นคิดอยากคือความตั้งใจว่าอยากจ้า พี่น้องเคยกินบ่ ข้าวจี่ใส่อั่น
ใบเจียว
ใบเจียวใส่ยัดใส่แจ่วจ้า เดี๋ยวนะแม่ว่ะ
ใส่ปลาร้าเป็นตัวแซ่บจ้ะตำแบบ
บ่
ปลาร้าเป็นตัว กระบาย
ตอนนี้ผู้ติดตามได้ 3,000 3,000 3,500 3,000กว่าแล้วจ้าพี่น้องกลาย 3,500 Subscribe แล้วล่ะจ้า พี่น้องให้กำลังใจเนาะแม่เจี๊ยบ
จ้า
ขอขอบคุณ พี่น้องอีกครั้งหนึ่งด้วยจ้า
ขอบคุณจ้า
เว้ากับพ่อได้เป็นแน่ดอกจ้า ยังขัดขัดของของค้าๆเราอย่างเนาะ คุณท่านั่งพี่น้อง <laughs> ว่ากันได้จ้านุ่งตำอยู่ เฮ้ย ตัง
ที่ได้แล้วแม่
พอไป
พอแล้วจ้ะ
เอาใส่พี่น้องมึงพี่น้องเห็นบ่จ้ะ พี่น้อง แกดูไปเก็บ ดูเก็บแกพี่น้องมึงเนาะ ดูว่าสิแก
หอดจ้ะ
ห่อนั่นบ่
จ้า หอนอีหลีพี่น้อง
ออกอีกหน่อยก่อนจ้าบีพวดดู จ้า นานพุ่นน่ะจ้า <laughs> ไอ้เจี๊ยบแล้วห่อแล้วก็สิตั้งเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ตั้งแล้วจ้ะ
ย่างแป๊บเดียวก็ฮ้อนเลยพี่น้อง
แม่น กินข้าวหน้าเตานี่แหละจ้ะ
ฮ้อนจ้ะ
ปั้นที่สองของพ่อแม่นุ่ม
จ้า
กินข้าวอีกบ่วนจ้ะ แต่มื้อละคลิปละคลิปอยู่นี่จ้ะว่าสิให้มันได้มื้อละสองคลิป <laughs> คลิปหนึ่งก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องจ้า
กัดกินปานซาลาเปาเลยพี่น้อง
ถ่ายแบบธรรมชาติถ่ายแบบบ้านๆ ถ่ายวิถีชีวิต ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
จ้ะ
ให้พี่น้อง หอมแมงดาปะ
หอมจ้ะ
แม่ไปเฮ็ดไทยบ่แม่นสิออกอยู่เก่าบ่
ออกเลยจ้ะ
แม่นบ่วะ
หัว
บ่น้ำนกเพิ่น
จ้ะ
เอาหมามาเลี้ยงยา กำลังดื้อ
ร้อนไม่ถูก
พอทำแมวก็จะเข้ามาในบ้านนะจ๊ะ แมวเข้ามา
จ้ะ
เพื่อก็ขึ้นทั้งหลังคาพุ่นจ้ะ เรียนอยู่บ้านฝ่าลุ
โดดลงมาใส่ฝ้าจะฝ้าลง
นอนอยู่ตกใจจ้ะ เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง ขอให้ปังนะจ้ะ แม่นบ่ปังก็ให้ผ่าน ได้มีรายได้เนาะ
จ้ะ
ไปอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ นี่ก็ไปพี่ก็อยู่กรุงเทพฯ ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เป็นแม่ค้าขายของเนาะแม่
จ้า
พอเอาได้เล็กๆน้อยๆก็บ่ค่อยได้หลาย
บ้านก็เช่าเพิ่นอยู่จ้ะพี่น้อง
บริษัทค่าน้ำค่าไฟก็เกือบ 7,000 อยู่เลยจ้ะ อยู่กับลูกจ้ะ เครื่องห้องบ้านเป็นตึกอพาร์ตเมนต์จ้ะพี่น้อง
อยู่กับส่วนรวมนะจ๊ะ ก็เป็นเพื่อน
มือแม่
จ้ะ
มันจะไปกินดีๆ ที่แรกแล้วว่าเข่ากล้องเด้พี่น้อง
กองมาจากที่
หน้าบ่ได้แต่งทั้งคู่จ้ะ
บางเทื่อจี้อยู่ท่าไก่นะพี่น้อง
อ๋อ ข้าวมือจ้ะ
จ้ะ
นี่ถึงเมืองที่เป็นอย่างนี้หรอก น้องจ้า คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าพี่น้อง กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบนะจ้าพี่น้อง แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบเป็นแฟนกันนะพี่น้อง <laughs> อยู่ร่วมกันมาหลายปีแล้วจ้า มัน 8-9 ปีนี้แล้วบ่จ้า
จ้า หลายปีแล้ว
จ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ